ครับ น้องงัวที่เหลือจากเมื่อคืนนะครับ เรามา อุ่นใหม่นะครับ ให้มัน ได้ความร้อนนะครับ ได้รสชาติ หลังจากชิมดูแล้วค่อนข้างจะจืดไปนิดหนึ่ง เพราะว่าเพิ่มน้ำไปหน่อยหนึ่งนะครับ เราจะต้องเติมน้ำปลาลงไปสักหน่อยนะครับ สักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ เอานะโอ้โหมียอดมะม่วงหล่นลงมาด้วยครับ ธรรมชาตินะครับ ไหนลอง ชิมดูนะครับน้ำ น้ำต้มนะครับน้ำต้ม อืม มาทานครับ อ่อมน้องวัว น่าจะ เสิร์ฟได้ครับ อืมอร่อยครับ เห็นความอร่อยแล้วก็มือสั่นเลยครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะครับ เมนูอ่อมน้องวัวเช้านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบพระคุณ ครับผมสวัสดีครับ